วันนี้ใครหารถไฟฟ้าที่งบผ่อนอยู่ที่ 8,000 ถึง 9,000 ตลอดสัญญาบ้างคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้เนี่ยในงบจ่ายแค่ 8,000 ถึง 9,000 ทุกคนจะได้ทั้งตัวรถที่เป็น SUV นะคะ แล้วก็ได้ทั้งในเรื่องของตัวรถไฟฟ้าแท้ 100% ที่มีออปชันจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเบรกด้านหน้า panoramic sunroof ปัดกลับเข้าเลนช่วยเตือนออกนอกเลน และที่สำคัญยังมีระบบ iSmart ช่วยติดตามสถานะรถและสถานะแบตเตอรี่รถจากโทรศัพท์มือถือของคุณด้วย คันนี้เป็น ZS-EV ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะคะทุกคน คันนี้ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ประมาณ 280 โล ถ้าวันนี้เน้นใช้งานรถไฟฟ้าจริงๆ ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้เสร็จกลับบ้าน ใช้เสร็จกลับบ้านนะคะ ใช้ต่อ 1 วันไม่เกินวันละ 200 โล คันนี้แนะนำมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าคันนี้นะราคาถูกมาก ป้ายแดง1.2 ล้าน วันนี้มามือ 2 คันนี้เหลือราคาเป็นแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน 499,000 บาทสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะ แต่ถ้าเกิดสมมติใครอยากซื้อเงินสดก็เข้ามาคุยกันก่อนได้สำหรับรุ่นนี้นะจะเป็นรุ่นที่มี warranty แบตเตอรี่ 10 ปีไม่จำกัดระยะทางให้นะสำหรับเจ้าตัว MG คันนี้มีรุ่นเดียวนะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะจำกัดระยะทางทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจคันนี้อยากได้รถไฟฟ้าค่ะ งบผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทหรือ 9,000 ตลอดสัญญาแนะนำคันนี้เลยจ้า